นี่โรงเรียนโรงเรียน วันที่เนี่ย สีม่วง
และขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้ามาถึงนะคะ ก็คือขบวนสีฟ้าซึ่งมาในธีมฟ้าวายุภักษ์ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับผู้ถือป้ายสีฟ้านะคะ คือนางสาววิมลลักษณ์บุตรโทป ห้าทับห้าค่ะ ตามมาด้วยป้ายตรีถือโดยนางสาวปวรรัตน์เชื้อหงส์ป ห้าทับห้า นางสาวกวินทิพย์พลอยวิเลิศป ห้าทับสี่ค่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าทุกคนนี่สวยเหมือนลอยมาจริงๆเลยนะคะ แถมยังมีปีกด้วย สวยมากๆเลยค่ะ และตามมาด้วยดรัมเมเยอร์นะคะ ประกอบด้วย นายนฤนาถจันทราไม้หนึ่ง นางสาวตรีชดาคันธมาศไม้สอง นายพีรวิทย์เชี่ยวรุ่งโรจน์ไม้สาม นางสาวสุพรรณิชาแสวงการไม้สี่ และนายเทพพิทักษ์ชูทอง ไม้ห้าค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นป้ายคำขวัญค่ะ ประกอบด้วยสี่คู่ค่ะ
The first color leading the line will be the blue team with a concept named the Wichian Thani Kingdom. This concept is inspired by the legend of the war that happened in Wichian Thani and the fights among the monkey warriors named Aksa, Asuri, Rama, and Vayupak. The blue team is supervised by the Science and Technology Department,
อ้าว ไปไหนมานี่
led by Teacher Viren Atana.
ไปไหนมา
ไปเปิดงานอยู่ที่เหล่าไฮงาม ที่เข้าไปเป็นประธาน
青いのコンセプトは
โอ้
เพิ่งมา
神の町でラーム軍隊と巨鳥悪魔の激しい戦争が始まっていた。巨鳥悪魔が逃げていた際に八つの首がラームに切られた。それは伝説のきっかけ。大队巨人为一环，巨人为一环大战全胜之后，飞升云端，化为大鹏被派让砍头，成为世人津津乐道的传说。你们看，幻世纪的恶人正向大家走来。